ขอโทษเด้อนางที่อ้ายยังบ่ยอมท้อใจ ยามเจ้างวกมาเทื่อใด อาจสิ
มันจะมีแบบต้องปิดคำด้วยครับ ประมาณแบบชาตินี้หัวใจ อ้ายยังคิดบ่ออกคือกัน มันต้องปิดคำทุกคำแล้วก็ ยากครับ <chuckles>
กังวลตรงไหนบ้าง
กังวล ตรงท่อนฮุกท่อนกลาง ไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่ายังคำยังไม่ค่อยเข้าปากเท่าไหร่ครับ
ให้ยอมง่ายๆมันบ่แม่นอ้ายดอก แม่นฮักถูกนอกแบบเบิดสิทธิ์นับลงอีกจากไฟ อ้ายก็ยังสิดื้อหน้าด้านหน้ามึนบ่อวยไปไส ขอโทษที่ยี่ห้อหัวใจยอมอกหักได้ แต่อ้ายบ่ยอมเศร้า ฮัก ที่อ้ายบ่ยอมง่ายๆก็ญ้อนหัวใจ มันฮักไผ บ่ได้ อีกแล้ว